สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ Before I Die นะฮะวันนี้เทปแรกของซีซั่นสองกลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปนานนะฮะขอรีวิวอันนี้ก่อนเลยดีกว่า เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับผมจะทานเป็นประจำอยู่แล้วนะช่วงที่ควบคุมน้ำหนักหรือว่าช่วงที่คือรีบๆกินอาหารน่ะรีบๆที่จะออกจากบ้านแล้วไม่ได้ทานอาหารคุณแม่ไม่ได้เตรียมไว้อะไรเงี้ยเอาง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือ Bodykey นะฮะ Bodykey คืออะไรอาหารทดแทนมื้ออาหารงงปะวะคือโดยปกติเราทานข้าวใช่ไหมตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นเนี่ยเราก็จะมีอาหารที่เราทานอยู่ก็คือข้าวใส่แกงบางคนก็กินขนมปังบางคนก็กินไข่ดาวอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่อันเนี้ยเขาทำเป็นอาหารที่เป็นซองเดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่ครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับในหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับหนึ่งมื้ออาหารคือสามารถทดแทนหนึ่งมื้ออาหารได้โดยแคลอรี่และสารอาหารในนี้นะเพียงพอต่อหนึ่งมื้อที่เราจะรับประทานในช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นเช้าแต่ผมทานเช้ากับเย็นนะกลางวันก็ทานอาหารปกติไปหนึ่งซองก็จะมีทั้งหมดสองร้อยกิโลแคลอรี่ปกติเราก็ทานเกินอยู่แล้วถูกปะบางทีบางคนก็ทานไม่ถึงเรื่องแร่ธาตุไม่ต้องพูดถึงสังเกตดูนะเวลาเราไปหาหมอเงี้ยคุณหมอเราจะถามคุณหมอว่าคุณหมอครับผมทานอาหารเสริมได้ไหมครับคุณหมอก็จะตอบว่าทำไมต้องทานอาหารเสริมทานทำไมทานอะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะทานทำไมจะกินไปเพื่ออะไรเรากินให้ครบห้าหมู่ก็จบแล้วไม่ต้องไปกินเอาอาหารส่งอาหารเสริมเปลืองตังค์เปล่าๆเนี่ยหนึ่งมื้อเรากินให้ครบห้าหมู่คำถามคือในหนึ่งมื้อมึงแดกครบห้าหมู่ไหมแล้วห้าหมู่มึงเนี่ยอันไหนปริมาณเท่าไหนไขมันเท่าไหนน้ำตาลเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่มึงรู้ไหมคือบางคนบางคนอาจจะทราบนะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ส่วนใหญ่เลยร้อยละแปดสิบเก้าสิบผมเชื่อว่าไม่รู้แล้ววัดไม่เป็นด้วยแล้ววัดไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นดีทีไลท์เนี่ยเขาก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยซอง Bodykey หนึ่งมื้อจบสารอาหารไขมันโปรตีนเกลือแร่ครบอยู่ในนี้นะฮะเพียงแต่ว่าสูตรที่ทานเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ท่านไปถามคนที่แนะนำท่านมาหรือท่านไปถามคนที่ตัวแทนจำหน่ายนะฮะอันนี้วันนี้เรามารีวิวแค่รสชาติมันเพราะว่าเนื่องจากว่ามันออกรสชาติใหม่เขามีของเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวผมเอาซองให้ดูเขามีของเก่าอยู่แล้วแล้วเขาก็จะเลิกขายเขาก็เลยผลิตออกมาเป็นตัวใหม่นะฮะซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่รสชาติผมซื้อมาหมดแล้วนะฮะจะมาลองวันเนี้ยจะลองให้ดูเลยว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาลองรสแรก <coughs> กัดจุ้ยกลืนแล้วนะฮะมาลองรสแรกกันเลยก็คือรสชานมผมเทใส่ซองเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้เทใส่ซอง <laughs> ทุยตื่นเต้นจัดนะไม่ได้จัดรายการนานเทใส่แก้วเรียบร้อยแล้วมาลองเลยส่งอันนี้เป็นรสชานมนะจ๊ะลองดูนะสี่รสวันนี้จะกินให้ครบเลยหาซื้อกันเอาเองนะฮะชานมมา ขอโทษทีทำไมเขย่าแล้วมันเลอะขอบก็ไม่รู้นี่นะครับชานม รสชาติมีความหวานอยู่นิดนึงนะฮะผมว่าถ้าใส่หมดผมไม่ได้ใส่หมดซองนะถ้าใส่หมดซองน่าจะหวานอยู่แล้วรสโคตรชานมเลยคือชานมมากเอาไข่มุกใส่นี่ไปขายแข่งกับแถวสยามได้เลยนะ อืมผมว่าอร่อยอันเนี้ยผ่านผมว่าอร่อยอร่อยเลยทีเดียวแหละมีความ มีความเป็นชานมสูงนะฮะแล้วก็ไม่มันแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับอืมมารสชาติต่อไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะคุณผู้ชมอยากให้ลองรสอะไรกดหนึ่งรสกล้วยกดสองกาแฟกดสามโกโก้ไม่ต้องกดนะฮะผมลองกันเลยรสกล้วยกูอยากกินเองเลยนะดีใจมากเลยนะที่ออกรสกล้วยเพราะผมอยากกินมากเลยรสกล้วยเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรสกล้วยนมรสกล้วยกาแฟรสกล้วยอร่อยอ่ะมา Bodykey รสกล้วยหอมโอเคจริงๆเขาให้กินวันละซองนะเนี่ย <laughs> ผมรอสี่ซองเลยไม่เป็นไรผมระบบเผาผลาญดีอยู่แล้วถ้าใครดูเทปเก่าๆผมนะผมจะอ้วนใช่ไหมนี่ผมผอมลงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมกินไอ้นี่แหละแต่ว่าส่วนผสมอะไรก็ไปคุยกับท่านคนรู้จักคนแนะนำกันเอาเองนะครับอ่ะมารสกล้วย ปริมาณน้ำไม่แน่ใจว่าผสมถูกป่ะนะแต่ว่าใส่ให้มันดูพอเหมาะพอสมอ่ะเขย่าเข้าไป เขย่านะเพราะมันมันเป็นผงนะฮะ เปิด เปิดมาโคตรกล้วยเลยกล้วยมันกล้วยกล้วย อืมอร่อยเฮ้ยรสกล้วยอร่อยว่ะเอาเรื่องอยู่นะใครเคยกินนมรสกล้วยไม่ต่างครับแล้วก็ไม่ได้หวานเยอะด้วยไม่แน่ใจผมอาจจะใส่น้ำเยอะนะอร่อยอร่อย มีความนัวนัวมันมันนิดนึง แล้วก็กลิ่นกล้วยรสกล้วยชัดมากที่แน่ๆตอนนี้ผมเจอสองรสชาติที่ผมชอบแล้ว ชานมกับกล้วยเนี่ย ต่อไปเป็นรสที่มาแทนรสรสช็อกโกแลตนะฮะเมื่อก่อนมันจะเป็นรสช็อกโกแลตตอนนี้มันเป็นรสโกโก้ขอลองโกโก้หน่อยเริ่มอิ่ม เมื่อกี้ผมอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยเนาะแต่ผมเชื่อว่าถ้าใส่น้ำน้อยกว่านี้เนี่ยมันจะอร่อยมากเลยเดี๋ยวผมลองใส่น้ำสักสามร้อยมิลลิกรัมแล้วกันมาต่อไปอันนี้ไปแล้วเนาะวางไว้ข้างล่างก่อนกล้วยไปแล้วนะอื้อหือเลยเลยทีเดียวเอาไม่ได้แกะแล้วเนี่ยเอากาแฟอันนี้อันเก่าอันเก่าไว้ข้างล่างไปอ่ะโกโก้มารสโกโก้ชิมไม่ได้ผู้ชมแล้วสำหรับสองรสแรกนะชานมกับกล้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชานมกับกล้วยผมให้ผ่านเลยนะอร่อยมากเลยอร่อยมากใครเป็นสมาชิกอยู่รีบไปซื้อเลยนะฮะมาโกโก้เติมน้ำเดี๋ยวผมเติมสักโอเคพอละสามร้อยมิลลิกรัม ถ้านี่อันนี้จะจืดแน่นอนแก้วเดียวนะเขย่าแม่งทุกอันเลยโกโก้มา กลิ่นกลิ่นคล้ายช็อก คล้ายช็อกโกแลตช็อกอืมเหมือนช็อกโกแลตรสคล้ายๆช็อกโกแลตรสเก่านะแต่ว่ามีความมีความผสมกลิ่นคล้ายช็อกโกแลตผสมกาแฟลองนะนะ เหมือนช็อกโกแลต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 แต่หวานน้อยกว่าไม่มันมีความหวานที่คล้ายรสช็อกโกแลตผมว่าใครที่ชอบรสช็อกโกแลตอันเก่านะอันเนี้ยแทนได้อร่อยที่สำคัญคือเริ่มอิ่มแล้วโอเค ช็อกโกแลตนะจบไปผมไม่กล้าวางพื้นนะเพราะว่าตูดมันเปื้อนเดี๋ยวผมวางบนนี้แหละแล้วก็ รสสุดท้ายนะครับกาแฟปกติ ตัวรสกาแฟเนี่ยเขามีอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นรสยอดฮิตของทาง Bodykey เขานะฮะทีนี้เนี่ยไอการเปลี่ยนสูตรใหม่เนี่ยมันจะทำได้ดีขึ้นหรือว่าทำได้แย่ลง มาดูกันผมชิมให้ดูเริ่มอิ่มแล้วชิมวันเดียววันเดียวสามรสสี่สามรสสี่รสแล้วกูไม่เคยทำเลยนะชีวิตนี้ปกติกินวันละซองอ่ะต่อไปกาแฟ กูอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ยเลยแล้วท่านผู้ชมมา ฝาไปไหนอยู่นี่โอเค รสกาแฟเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมใส่ สามร้อยมิลลิกรัมโอเคพอแล้ว รสสุดท้ายแล้วก่อนจะอิ่มซะก่อนกาแฟ กินเหมือนเดิมเลย ใครเคยกินกาแฟรสเก่านะฮะที่เป็น Bodykey ตัวเก่าอ่ะกินเหมือนเดิมเลย อืมไม่ต่างใครเคยชอบกาแฟรสเก่าไม่ต่างผมขออนุญาตกินไม่หมดนะเพราะว่าผมอิ่มมากเลยคิดดูนี่ขนาดกินแค่อย่างละครึ่งซองนะโคตรอิ่มเลยอะไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคนที่เขาลดน้ำหนักอ่ะเขาทานพวกนี้กันเพราะมันอิ่มมากในหนึ่งมื้อนะฮะถ้าสนใจไปติดต่อตัวแทนเองผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะฮะโอเคเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่า Bodykey รสใหม่นะครับทำออกมาแทนอันเก่านะฮะมีสี่รสก็คือรสกล้วยหอมชานม กาแฟ แล้วก็โกโก้สำหรับผมนะผมชอบกล้วยหอมกับชานมมากๆเพราะว่ากาแฟกับโกโก้เนี่ยมันมีความคล้ายอันเก่าโกโก้เนี่ยจะคล้ายจะคล้ายช็อกโกแลตในความรู้สึกผมนะจะคล้ายช็อกโกแลตแต่ว่าช็อกโกแลตตัวเก่าเนี่ยมันจะหวานและเข้มข้นมันมันจะเข้มข้นกว่าอันเนี้ยโกโก้มันจะออกคล้ายๆช็อกโกแลตผสมกาแฟรสชาตินะมันจะคล้ายๆช็อกโกแลตผสมกาแฟแล้วมวลมันจะไม่ได้หนาเท่ากาแฟเหมือนเดิมเลยใครเคยทานรสกาแฟเนี่ยชอบอยู่แล้วเนี่ยผมว่าซื้อติดบ้านไว้เลยเหมือนเดิมแต่ที่ใหม่พิเศษคือกล้วยกับชานมชานมนี่โคตรชานมเลยอะคือใครเคยกินชานมที่สยามสแควร์พวกร้านดังๆอ่ะอันนี้สู้ได้เลยคุณไปหาไข่มุกมาใส่นะอร่อยบอกเลยโอเคสรุปทั้งสี่กล่องนะฮะ มีทั้งหมดสิบสี่ซองสิบสี่ซองนะฮะเอาไว้ทานเช้าๆเร่งๆรีบๆนะฮะทานอิ่มเชื่อผมอิ่มจริงๆโอเคสรุปเท่านี้นะฮะขอบคุณมากครับสำหรับเทปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามให้ดีเดี๋ยวมาแน่นอนครับรองเท้าวิ่งโอเคสำหรับวันนี้ Channel Before I Die กับรายการ Reviewer ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ <coughs> ขอไปอิ่มจริงๆนะครับ โอ้ ไม่ไหว